มาใหม่ได้สวยเลยครับ Honda City 1.0 RS ใช่แล้วครับ ตัวท็อป ซึ่งถ้ามองหามือ 2 นี่คือหายากมาก ๆ เลยนะ วันนี้มาจอดที่อารยะแล้ว สีขาวมุกที่สวยเลยนะฮะ จัดทรงมาเรียบร้อยที่สำคัญไมล์หลักหมื่นครับ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของด้านหน้ากันครับ โคตรสวยเลยนะ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ สวยมาก ตัวนี้ไม่ใช่ตัว minor change นะ ตัวนี้อยู่ในตัว 2023 นะครับ ซึ่งผมว่าดีไซน์ด้านหน้ามันสวยมากเลยทุกคนดูดิ โคตรสวย คันนี้ยังไม่ได้มีลิ้นหน้ามาให้นะครับ ยังไม่ได้มีชุดแต่งมาให้ แต่ว่าเอาไปทำเองอ่ะ สวยสวย ไฟนะครับ ให้เป็นไฟ LED นะครับ มีไฟ daytime running light มาให้ ดีไซน์ด้านหน้านี่ถือว่าสวยมากเลยนะทุกคน ล้อให้มาเป็นขอบ 16 นะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 185 60 R16 มาพร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ แม็กคันนี้สวยนะ เนี่ย เป็นสีดำ gloss black นะครับ ตัดสลับกับโครเมียมนะ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้ สีดำ gloss black ตัดสลับกับสีดำด้าน ดีไซน์มาได้ดีนะฮะ มีคิ้วกันสาดมาให้ทั้งหมด 4 บานเลย เป็นอีกหนึ่งคันที่ rare item มากๆทุกคน เดี๋ยวดูความเรียบร้อยกันหน่อย รถดึงให้ดูเฉยๆนะทุกคน เดิมๆนะครับ เนี่ยเม็ดสปอตเรียงตัวสวยชัดเจนนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รถที่อารยะของเรานะครับ ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากบริษัทชั้นนำอยู่แล้ว อันนี้ก็ดึงให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูใบตรวจรถก็ได้ ไม่ต้องดึงให้ดูให้มันยุ่งยาก เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจรถทุกคันอยู่แล้ว มันจะมีเอกสารนะครับรองรับว่ารถอ่ะผ่านการตรวจสอบมานะครับ ดูในส่วนของด้านท้าย ดีไซน์มาได้ดีนะ มีสปอยเลอร์มาให้ด้วย สีดำ gloss black แล้วก็ครีบฉลามมีมาให้ พวก Honda ทุกวันนี้ไม่มีเสาอากาศแล้วนะ ไม่เหมือนพวก a t i v นะครับ พวก Toyota a t i v เนี่ยตัวต่ำๆนะครับ ไม่ใช่ตัวท็อปหรือรองท็อปอ่ะ มันจะเป็นเสาอากาศอยู่ แต่ Honda ให้ครีบฉลามมาแล้ว มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้าง กว้างขวางครับตามสไตล์ Honda เลย กล้องถอยมีมาให้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มากๆเลยนะ ยังใหม่ยังสวย พาชมความสวยรอบคันไปแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนออปชันกันบ้างว่าตัว RS Turbo เนี่ยให้อะไรมาบ้างปั๊บอันดับแรกเลยครับเบาะหนังดีไซน์ดีนะ เป็นหนังล้วนเลยนะครับ เดินด้ายตะเข็บแดง แต่ว่าตัวเบาะเนี่ยยังปรับมืออยู่นะทุกคน ไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามันจะอยู่ในพวก Civic Accord เดี๋ยวลองนั่งดู ปั๊บโอ้กว้างขวางนะ ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control มาให้ ระบบความปลอดภัยระบบ Safety นี่ครบนะครับ ก็เป็นพวงมาลัย Multi Function นะ เจ้าของเก่าติดโลโก้ H แดงตรงนี้มา แล้วก็ในส่วนของหน้าจอยังได้เป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นจอดิจิตอลนะครับ ถ้าจอดิจิตอลมันจะอยู่ในตัว Minor Change ตัว 2024-25 นะครับ อันนี้เป็นตัว 2023 รุ่น RS เนี่ยมันยังได้จออนาล็อกอยู่ ถ้าปี 2023 เนี่ยอยากได้เป็นจอดิจิตอลต้องไป eHEV นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบ มีจอทัชสกรีนมาให้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้ รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ automatic นะครับ และอยากจะบอกว่าเป็นเกียร์ automatic 7 speed เลยนะ มีเกียร์สปอร์ตมาให้นะครับ ชอบความเร็วชอบความแรงในงบคุ้มค่าต้อง Honda City อ่ะตัวนี้มีช่องเสียบ USB มาให้นะครับ แล้วก็จุดกระจายไฟ 12 โวลต์ตรงนี้ ดีไซน์มาได้ดีนะครับ ตัวนี้วางแก้วได้ 2 อัน อ่ะ อันนี้ช่องลับเอาไว้แอบเงินแฟนนะ เรารู้กันแค่นี้นะ หลายๆ คนไม่รู้นะว่ามันมี อ่ะ เดี๋ยวลองเป็นผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างเปิดมาเซอร์ไพรส์เลยครับเอาเซอร์ไพรส์ที่ 1 คือนี่โคตรใหม่ซีลเบาะไม่แกะด้วยเซอร์ไพรส์ที่ 2 เจ้าของเดิมซื้อที่รองเท้ามาให้นะครับ ชุดเนี้ยหลายพันเลยนะอ่ะมานั่งเป็นผู้โดยสารด้านท้ายก็ไม่อึดอัดนะครับทุกคนถือว่ากว้างขวางเลยแหละตามสไตล์ Honda ตัวเนี้ยยังไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับแอร์หลังมันจะอยู่ในรุ่น eHEV นะครับแต่ตรงนี้มีจุดกระจายไฟ 12 โวลต์มาให้ สามารถเชื่อมต่อชาร์จแบตได้นะครับต่อกล้องหลังได้ ตรงนี้ก็มีที่พักแขนวางแก้ว ถือว่าออปชั่นครบๆนะครับได้เบาะหนังด้วยอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างปั๊บ โอ้โหอย่างใหม่ทุกคนโคตรเอี่ยมเลยเนี่ยถ้าไม่บอกว่ามือ 2 ผมคิดว่ามือ 1 นะห้องเครื่องโคตรสวยเลยดิคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดเครื่องยนต์ 1.0 ลิตร เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ DOHC 12 วาล์วครับขนาดเครื่องยนต์ 988 ซีซีรองรับน้ำมัน E20 นะครับแรงม้าสูงสุดถึง 122 ม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที โคตรแรงในรถ segment เนี้ยไซส์เดียวกันเนี่ย ATIV นิสสันอเมร่านะถ้าเทียบกันเลย City No 1นะครับโคตรแรงใช้งานคล่องแคล่วนะครับไม่ว่าจะใช้ในเมืองนะเดินทางไกลจะขี่สบายๆหรือว่าจะซิ่งก็ได้ และแรงบิดนะครับสูงสุดถึง 173 นิวตันเมตรที่ 2,000 ถึง 4,500 รอบต่อนาทีนะครับนี่คือเหยียบเนี่ยปูดปาร์ตเลยแรงเลยคันนี้แล้วตัวนี้เป็นตัวพันเทอร์โบด้วยมีเกียร์สปอร์ตมาให้ ถ้าเทียบกับ ESEV เนี่ยคันนี้แรงเลยจะไม่พูดถึงเรื่องอัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ได้ครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับอยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าประหยัดนะครับจะประหยัดก็ได้จะซิ่งก็ได้ตามสไตล์คนขับเลยก็เกณฑ์การเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าจองและหลายคนตามหาตัว RS เนี่ยอย่างที่บอกอย่างในอุบลศรีสะเกษอย่างเงี้ยเต็นท์รถยนต์มือ2เป็นร้อยแต่ว่าถ้าไปถามหา City RS เนี่ยนะผมบอกเลยมีไม่เกิน3เต็นท์นะครับมาสุดท้ายแล้วนะครับมาฟังในส่วนของราคากันบ้าง ราคาคันนี้นะครับออกห้างป้ายแดงเนี่ยประมาณ 800,000 แต่ตอนนี้นะครับที่อารยะนะครับตั้งขายอยู่ที่ 549,000 บาท และถ้าออกป้ายแดงอ่ะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท แต่ว่าที่อารยะนะครับราคาผ่อนนะฟังดีๆ 9,000 บาทตลอดสัญญาครับบอกเลยว่าราคานี้ก็หล่อได้ครับแล้วไมล์คันนี้อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิปครับไมล์หลักหมื่นไมล์คันนี้วิ่งไปน้อยมากๆนะอยู่ที่ 35,000 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถอีกหนึ่งคันที่สภาพสวยนะครับการใช้งานน้อยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนรถที่อารยะยนตรกิจไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากบริษัทชั้นนำของประเทศไทยและขนส่ง ถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับมีฝ่ายขายและแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงหรือว่าอยากดูรถคันอื่นก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้มีฝ่ายขายคอยให้บริการสุดท้ายแล้วนะครับมองหารถดีๆรถคุณภาพต้องที่อารยะยนตรกิจอารยะยนตรกิจสินค้าคุณภาพหัวใจบริการครับ